มื่อถึงฤกษ์พิธีคัดเลือก เหล่าโอรสธิดาแห่งพญาศรีสุทโธต่างรวมตัวกัน ณ สระน้ำทิพย์กลางนครบาดาล เสียงสังดังสะเทือนทั่วเมืองวังแก้ว ผู้ที่ต้องการพิสูจน์ตนต้องผ่านด่านทดสอบแห่งเจ็ดสภาวะ เพื่อให้รู้ว่าจิตของตนมั่นพอหรือไม่ ด่านที่หนึ่ง สายน้ำแห่งอดีต ผู้เข้าแข่งขันต้องลงในสระเวียนวัฏฏะที่สะท้อนกรรมในอดีตชาติของตน พระนางกันรทิพย์เห็นภาพตนเองในชาติหนึ่ง เคยเป็นมนุษย์หญิงที่สาปแช่งผู้บริสุทธิ์เพราะความริษยา เธอต้องเผชิญกับเงาอดีตนั้น และกล่าวคำสำนึกออกจากใจจริง เมื่อหยดน้ำตาหยดแรกไหลลงสระ สายน้ำทั้งสระกลับใสสะอาดอีกครั้ง เสียงผู้พิทักษ์บาดาลกล่าวว่า จิตที่ยอมรับความผิดคือจิตที่พร้อมจะรับสัจจะ พระนางกันรทิพย์ผ่านด่านแรก ด่านที่สอง ถ้ำเพลิงกรรม หลังผ่านด่าน